สองรุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวกันก็คือรุ่น สปอร์ตนะครับ
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke.
ขวามือ ผมเป็นสปอร์ต ธรรมดา
Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke.
ส่วน ซ้ายมือผม ตัวเทาแลมโบ ตัวนี้เป็น
Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer.
สปอร์ตบวกแพ็ก เกจแต่ง วิก เตอร์
Motherfucker, say your prayers.
วีทู
Hail Mary, full of grace.
เหมือน กันนะครับ
Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and her North Face off her back.
เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ เทอร์โบ เดี่ยวเครื่องยนต์ จะมีฝา
Jap her if she act uh-huh.
ครอบโฟม
Funny with the money, oh, you got me mistaken, honey.
ชนิดพิเศษอย่างนี้เลยนะ ครับ กระจัง หน้า
I don't wanna rape ya, I just want the paper, the visa, the pizza.
เลนดอนตัวนี้ มันจะมี ไฟ Daytime Running ตัวนี้เห็นไหมฮะ กินหน้ายาง
The vapors, who's the one you call Mister Macho?
ไปข้างนึงแล้วนะเดี๋ยวมันจะระเบิดนั่นเองนะครับ
The head honcho, swift is like Camacho.
ของสปอร์ตไม่เหมือน
I got your Mathada should be down with the stylistic.
ตัว Wildtrak ที่จะมีช่อง
Make up or break up, niggas need to wake up.
ว่าง ห่างเพื่อสามารถ สอดนิ้วไปได้ตัวนี้ มันติดหลังคาไปเลยนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube Channel James Gorn ศูนย์ เจ็ด ครับ วันนี้อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เช่นเคยนะครับ วันนี้พามาดูรถหล่อๆกันนะครับสองคันนี้ความเหมือนที่แตกต่างคุณผู้ชม เป็นรุ่นเดียวกันแต่มีข้อแตกต่างกัน เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ดูว่า จะแตกต่างกันตรงจุดไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ก่อน แล้วก็ติดตาม ช่องที่มีความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ Ford นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน สอง รุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวกันก็คือรุ่นสปอร์ตนะครับ ขวามือผมเป็นสปอร์ตธรรมดา ส่วนซ้ายมือผมตัวเทาแลมโบตัวนี้เป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจ B นั่นเองนะครับ ความแตกต่างมีแน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่าตัวนี้เพิ่มจากราคาค่าตัวรถนะครับ ตัวนี้ธรรมดาจะเป็นราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท แต่ตัวนี้เป็นราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท เพิ่มอีก ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ มีอะไรแตกต่างกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม ตัวนี้นะครับเป็นตัวสปอร์ตปกตินะครับ จะมีเขาเรียกว่า ระบบฟังก์ชันความปลอดภัยก่อนนะ มีเซ็นเซอร์ให้หน้าหลังอย่างละ สี่ จุด ส่วนแพ็กเกจ B จะมีเซ็นเซอร์หน้าหลัง สี่ จุด เช่นกัน ต่างกันตรง หนึ่ง กล้องรอบคันนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ Adaptive Cruise Control สอง อย่างนะพี่ๆ ที่อยู่ใต้ฝากระโปรงก็คือตัว Electronic Brake Booster สี่ กล้อง Centering นะครับที่ที่ตัวนี้ไม่มีนะ ห้า หน้าจอคอนโซลกลางที่ขนาด ห่างกันถึง สอง นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น สิบสอง นิ้ว ตัวนี้หน้าจอคอนโซลกลางเป็น สิบ นิ้ว ต่างกัน ห้า อย่างนะครับ โดยรวมแล้วที่เพิ่มมา ห้าหมื่นแปดพัน บาท ได้ฟังก์ชันความปลอดภัยเหมือนตัวท็อป ตัวนี้ไม่มีเลย นอกจากเซ็นเซอร์อย่างเดียว แล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบว่าอยากได้แบบไหนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่เป็นสปอร์ตธรรมดาก่อนนะครับ ตัวนี้ตกแต่งอะไรบ้างครับพี่ๆ กระจังหน้านะครับ เปลี่ยนแน่นอนนะครับ กระจังหน้าได้ทำการปรับเปลี่ยนเป็นของแลนดอนนะครับ เหมือนกันเลย สองคันเหมือนกันเลยนะฮะ กระจังหน้าตัวเดียวกัน ชุดแต่ง Victor วี ทู เหมือนกันนะครับ เซ็นเซอร์ สี่ จุดมีมาให้นะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้เหมือนกัน สอง รุ่นเลย ตัวนี้ไม่มีกล้องรอบคันนะครับ ไฟ mini light สาม ดวงตรงนี้สามารถเลือกสีได้ว่าเป็นสีอะไร เป็นสีส้มหรือสีขาว ถ้าสีขาวมันก็จะ matching กับตัว Daytime Running ทรง C-clamp ที่มี มาจากโรงงานนั่นเองนะครับ อักษรคำว่า Everest มีมาให้เรียบร้อยจากโรงงานเช่นเดียวกัน นะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้ผมอธิบายนิดนึงเรื่องไฟตัดหมอกผมเคยมีลูกค้าผมออกไปคันหนึ่งไม่ใช่คันหลายคันที่เป็นรุ่นสปอร์ตนะ ที่เป็นรุ่นต่ำลงมา เวลาเราเลี้ยวมุมล้อเนี่ย ไฟมันจะติดข้างเดียว เพื่อช่วยฝั่งใดฝั่งหนึ่งมองเห็น แต่พอกลับมาล้อตรงปุ๊บมันจะติดพร้อมกันสองข้าง เหมือนกันสองรุ่นครับพี่ๆไม่ได้ไฟขาดนะ ไฟไม่ได้ขาดแต่เป็นระบบของ Ford ที่เขาจัดมาให้ นั่นเองนะฮะ เซ็นเซอร์มีให้ด้วยกัน สี่ จุดด้านหน้านะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์ สี่ จุดเหมือนกัน เดี๋ยวไปทีละรุ่นนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เทอร์โบเดี่ยวหรือ single turbo ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เกียร์ออโต้ หก สปีด เดี๋ยวมาดูหน้าตาเครื่องยนต์ครับว่าหน้าตาห้องเครื่องมันเป็นแบบไหน ห้องเครื่องเหมือนกันนะครับ แรงม้าแรงบิดเท่ากัน แล้วทำไมเราต้องมายกคันสูงด้วยครับ <laughs> นี่คือหน้าตาห้องเครื่องของเจ้า Everest Sport นะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันบล็อกเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ เทอร์โบเดี่ยว เครื่องยนต์จะมีฝาครอบโฟมชนิดพิเศษแบบนี้เลยนะครับ กันความร้อนได้ดี ดูดซับความร้อนได้ดี แล้วก็ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีมากๆนะครับ เป็นโฟมนะนะครับ ตัวนี้ดีมากๆ ไม่ได้เป็นพลาสติกนะครับ เวลาใช้นานๆเนี่ย ถ้าเป็นพลาสติกมันจะกรอบนะครับ แต่เราเป็นโฟมชนิดพิเศษที่มีความยืดหยุ่นได้ดีมากๆ ระวังอย่างเดียวครับ หนู นะครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารชั้นโปรดของมันเลยนะครับ สังเกตดูว่าห้องเครื่องเนี่ย เครื่องยนต์จะกระเถิบไปอยู่ด้านหลังนะครับ เพื่อ balance รถได้ดีมากๆ ลูกสูบตัวแรกนะครับ สี่สูบเรียงแบบนี้ ลูกสูบตัวแรกเนี่ยจะอยู่ตรงกับเบ้าโช้คเลย มันสามารถ balance รถได้ดีมากนะครับ เครื่องจะไม่มาอยู่ด้านหน้านะครับ เวลา รถเสียอากงอาการเนี่ยมันจะควบคุมได้ดีมากขึ้นนะครับ ส่วน Ford เนี่ยน้อยที่จะเสียอาการ เพราะว่ามันมีระบบกระจายแรงเบรกสี่ล้อเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ รถมันจะกดลงแบบนี้น่าจะไม่ทิ่มนั่นเองนะครับ แล้วโดย balance ห้องเครื่องแบบนี้เข้าไปด้วยนะครับ ความสวยงามด้วยความปลอดภัยด้วยนะครับ จัดเรียงแบบระเบียบเรียบร้อยมาก เทอร์โบเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ ควบคุมโดย step motor ที่ให้พละกำลังถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรง torque อยู่ที่ สี่ร้อยห้า ตัวนี้เบรกต่างกันครับ เบรกตัวนี้ต่างกันเป็นเบรกหม้อลมนะฮะตัวสปอร์ตธรรมดานะ เน้นสปอร์ตธรรมดาเป็นหม้อลมธรรมดา เพราะว่ามันไม่มีระบบช่วยเหลือการขับขี่เช่น Adaptive Cruise หรือกล้อง เอ แดส นั่นเองนะครับ น้ำยาหล่อเย็นน้ำใส่ที่ฉีดน้ำปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งนี้กรองอากาศเหมือนกันนะครับ หม้อน้ำ เหมือนกันนะครับ ระบายความร้อนโดยพัดลมไฟฟ้าโดยที่ไม่มีสายพานมู่เล่อยู่ตรงกลางแบบนี้แล้วนะครับ ความร้อนเนี่ยเวลาเราขับรถทางไกลๆนะ เป็นพัดลมไฟฟ้าเนี่ย ฟอร์ดเราไม่ต้องดับเครื่องไปไกลๆขนาดไหนถึงบ้านแล้วก็ดับเลยถึงที่หมายไปเที่ยวที่หมายปลายทาง ดับเครื่องได้เลย ไม่ต้องไปแวะพักตามปั๊มน้ำมันแล้วก็เปิดฝากระโปรงแบบนี้เพื่อให้ความร้อนระบายไม่ต้อง แต่พอไปถึงบ้านปุ๊บเนี่ยดับเครื่องเสร็จ ตัวพัดลมหม้อน้ำเนี่ยมันจะทำงาน ปกตินะ จนกว่าได้อุณหภูมิที่มันเหมาะสมที่เขาจัดมาให้ มันก็จะหยุดดับของมันเองนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเสียงมันจะดังนะครับ ข้อเสียคือพัดลมหม้อน้ำมันจะเสียงดังนิดนึงนะครับ เหมือนกับพวก เบนซ์ บี เอ็ม ที่เป็นดีเซลอะนะมันจะมีเสียงดังของพัดลมหม้อน้ำนะฮะ ฝั่งนี้ ตัวแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้นะฮะไม่ยุ่งเกี่ยวกับฝั่งนู้นที่เป็นเทอร์โบฝั่งร้อนนะครับแบตเตอรี่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม นะครับของ โฟโมโค ที่ให้ไฟจ่ายไฟนิ่ง จ่ายไฟลึกถึง แปดร้อย ซี ซี เอ สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์นั่นเอง ภายในมีโครงกิจครับพี่ๆโครงกิจอยู่ด้านในทำไมต้องมีโครงกิจเหมือนคันนี้แต่งสไตล์ออฟโรดยกสูงเนี่ยลูกค้าใช้งานเวลาไปออฟโรดแน่นอน ขับ สอง ก็ออฟโรดได้นิดหน่อยนะ ไม่ได้แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะแจ้งลูกค้าว่ามันไม่ได้แบบมีระบบขับ สี่ ตัวนี้มีการเอียงของตัวรถ ของเหลวเนี่ยเวลามีการเอียงเนี่ยมันจะไม่กระเด็นออกมาทำลายชิ้นส่วนในห้องเครื่องแบตเตอรี่ตัวนี้เราพิสูจน์มาแล้วเราสามารถ คว่ำ ได้เลยพอคว่ำปุ๊บเนี่ยไม่มีของเหลวด้านในที่ไหลออกมา เพราะว่ามีโครงกิจที่สามารถดูดซับอยู่นั่นเองนะครับฉนวนกันความร้อนใส่มาให้เรียบร้อยแอร์อยู่ฝั่งนี้นะครับแอร์ฟอร์ดขึ้นชื่อว่าเย็นเร็วมากๆกล่อง อี ซี ยู อยู่ฝั่งเย็นหมดเลย จะไม่ไปยุ่งกับตัวที่เป็นโซนความร้อนกล่องฟงกล่องฟิวอยู่นี้หมดเลยนะนะครับและนี่ก็คือหน้าตาห้องเครื่องของเจ้าเอ่อ Everest Sport ตัวธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูฝั่งนู้นมั่ง นะฮะว่า ด้านหน้าเนี่ยต่างกันอะไรนะครับ Electronic Brake Booster เป็นแบบไหน มาดูตัวเจ้าสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับ ตัวนี้ ไฟหน้าเหมือนกันนะครับ เป็น multi reflector เหมือนกัน smoke สีดำเหมือนกัน ตัวนี้นะครับผมแจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับว่า ตัว multi reflector เนี่ยความสว่างมันจะน้อยกว่าพวก bi-matrix อยู่แล้ว อย่า wrap นะครับผมแนะนำลูกค้าว่าอย่าไป wrap เลย เดี๋ยวมันจะ drop แสงกลางคืนมันจะขับยาก แต่ลูกค้าบอกกลางคืนไม่ค่อยได้ใช้รถโอเค ดักได้ความสวยงามทำให้ได้หมดนะครับ แต่ข้อเสียเราก็จะบอกให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เป็นแบบ แอล อี ดี สะท้อนโคมนะครับ ไม่ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบ bi-matrix นะครับ Daytime Running มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ความส่องสว่างก็อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ไฟหน้าเป็นออโต้ทั้งคู่ เปิดปิดอัตโนมัติ เช่นเดียวกัน ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ เช่นเดียวกันนะครับ กระจังหน้า เรนดอนตัวนี้มันจะมีไฟ Daytime Running ตัวนี้เห็นไหมฮะ แต่ตัวนี้มันยังไม่ได้แกะสติ๊กเกอร์ออกนะ แต่พอแกะเสร็จแล้วมันจะหน้าตาสวยแบบนี้เลยเป็น Daytime Running ด้วยนะครับ ไฟ mini light เป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะครับ สวยงามมาก กล้องรอบคันมีมาให้นะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง กล้องมองตรงใต้กระจกมองข้างคือมุมมองแบบ Bird Eye View สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะครับ ชุดแต่งเหมือนกันเป็นของ Victor เช่นเดียวกัน wrap สีเทาแลมโบนะครับ หรือเทา Conker Grey ที่เป็นสีเฉพาะที่เขาเรียกในตัวของ Ford ที่มีอยู่ในตัว Raptor เท่านั้นนะฮะ เซ็นเซอร์ สี่ จุดตัดหมอกมีเหมือนกันระบบใช้งานเหมือนกันเลี้ยวด้านใดด้านหนึ่ง ด้านนั้นจะติดนะครับ พอล้อตรงมันจะติดทั้งสองข้าง เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ ไม่มีตัวนี้นะครับ ตัวนู้นสปอร์ตธรรมดาไม่มีกล่องเรดาร์นะครับ Adaptive Cruise Control ที่รักษาระยะห่างเอง ขับเอง เบรกเองอัตโนมัติทำงานตามความเร็วแปรผัน รถคันข้างหน้านะครับ เหมือนจรวดนำวิถีครับ ตัวนี้ยิงออกไปตามรถเลยไปไหนก็ไปด้วยกันเลยนะครับ คันหน้าเร่งเราเร่ง คันหน้าชะลอเราชะลอ คันหน้าเบรกเราเบรกจนถึงระยะหยุดนิ่ง หรือระบบ Stop and Go ของเขานั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างบ่อยๆเลย ต่างจังหวัดเวลาไปส่งรถผมเนี่ย ตัวนี้ใช้งานดี ฝนตกหมอกลงจัด เหมือนตาทิพย์ครับ เรามองไม่เห็นทัศนวิสัยผู้ขับขี่ขับไปมองไม่เห็น ผมจะอธิบายทุกคลิปเลย ตัวนี้มองเห็นนะครับ ขับอยู่ดีทำไมรถมันชอลงนะครับ คือใช้ระบบนี้ ผู้ขับขี่ประคองพวงมาลัยอย่างเดียว คันเร่งก็ไม่ต้องแตะไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวมันขับเองเบรกเองให้อัตโนมัติ อยู่ดีรถชะลอลงแสดงว่ารถคันหน้ามันเบรกนะ เรามองไม่เห็นไฟท้ายเขานะ หมอกลงหนาจัดนะครับทำไมคันหน้าเบรกเราก็เบรกนะครับ มันเหมือนกันแบบนั้นเลยนะครับ และนี่ก็คือข้อดีของเจ้า Adaptive Cruise Control กล้อง Centering นะครับ หรือกล้อง เอ ดี เอ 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 ส ที่ตรวจจับ lane keeping ด้วย แล้วก็ตรวจจับคนเดินถนนเวลามีใคร ขับรถผ่าน เอ้ย เดินผ่านก็ได้ จักรยานอาม่าอาม่าขับจักรยานผ่านปุ๊บ มันเบรกให้เลยนะ แต่มันมี limit ของมันความเร็วไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้านหลังก็มีระบบเบรกให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันในความเร็วไม่เกิน สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเวลาเราเข้าปั๊มนะครับ ถอยรถออกมาจากปั๊มมีรถขนาบซ้ายขวา ตัวเนี้ยถอยออกมาปุ๊บมีอะไรอาม่าขับไปด้านหลังอีกแล้ว ปุ๊บเบรก เบรกให้ สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แรงเหมือนกันนะพี่ๆนะนะครับ นี่คือระบบฟังก์ชันที่เพิ่มมาให้นอกจากตัวที่เป็นสปอร์ตธรรมดานะครับ แล้วก็มันจะจับเลนด้วย lane keeping เวลาเราขับรถทางต่างจังหวัดเนี่ย สายตามันเมื่อยล้าอาการมันเพลียขับรถมาระยะทางไกลๆ มีอาการเหวอซ้ายเหวอขวาออกนอกเลน ตัวนี้มันจะจับเลนสีขาว ที่บนถนนบ้านเรา มันจะดึงรถกลับมาให้อยู่ในเลนนะครับ หรือกรณีที่เราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ พวงมาลัยมันจะหน่วงนะครับ หน่วงให้ขืนไม่ให้ออก ต้องมีมารยาทครับ เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนเลนนะครับ เพื่อให้ผู้ขับขี่ด้านหลังจะได้มองเห็นว่าเออกูจะเปลี่ยนเลนแล้วนะ ไม่ใช่อยู่ดีฟืดออกไปอันตรายนะครับ ตัวนี้ปิดได้นะ ปิดได้นะครับ ถ้าขับขี่ในเมืองสภาพแบบว่าไม่คล่องตัวนะในเมืองมันอาจจะมุดซ้ายมุดขวานะครับ ก็แล้วแต่แต่ผมว่าเปิดไว้ดีที่สุดนะครับ แต่ข้อเสียมีไหมมี มันไม่ได้ข้อเสียจากกล้อง เอ แดส มันข้อเสียเพราะเลนบ้านเราไม่ชัดเจนนะครับ ความรักมันถึงเลือนลางนะฮะเลนบ้านเรามันจะด่างบ้าง มันจะไม่ชัดเจน ตัวนี้คือข้อเสียที่กล้องมันจับไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นเลนขาวๆปกติแบบชัดเจนเนี่ยกล้องทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ผมจะบอกข้อเสียด้วยแล้วก็ข้อดีของมันด้วยนะครับ แต่ก็ระวังไว้ดีที่สุดนะฮะ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนู้นนะ เดี๋ยวผมให้ดูที่ต่างคือ Electronic Brake Booster ที่ตัวสปอร์ตปกติมันไม่มีครับพี่ๆ ตัวนี้ครับ เมื่อกี้ที่เราถ่ายคันนู้นไปเป็นหม้อลมธรรมดา แต่ตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้า Electronic Brake Booster เพราะอะไร เพราะมันทำงานคู่กับกล้อง เอ แดส แล้วก็ กล้อง Centering ระบบช่วยเบรกต่างๆ มันต้องสั่งการจากกล่อง อี ซี ยู มันถึงใช้ไฟฟ้า แต่ถ้าเป็นหม้อลมมันใช้ไม่ได้นะฮะ และระบบกระจายแรงเบรกเนี่ยมันจะมีให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้กระจายแรงเบรกสี่ล้อ ล้อใดจะลอยนะฮะ ล้อนั้นมันจะทำงานเลยนะครับ เพื่อล็อกไว้ไม่ให้ตัวรถเนี่ยเกิดการเสียอาการหรือเสียศูนย์นั่นเองนะครับ ที่เหลืออธิบายเหมือนกันหมดแล้วนะครับ ที่ต่างก็คือตัว Electronic Brake Booster นะ ด้านข้างมีอะไรอีกที่ต่างกันนะครับหนึ่งละความสูงเห็นไหมฮะ สังเกตดูสองคันนี้จะสูงไม่เท่ากัน คันนี้ความสูงปกติไม่ได้โหลดเตี้ยหรือใดทั้งสิ้น แต่ตัวเนี้ยยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ยางขนาดก็ไซส์ต่างกันแล้วมาดูตัวล้อยางกัน ล้อยางเป็นล้อไซส์ขนาด ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ ต่างกันตรงไซส์ยางนะครับ ตัวนี้เป็น สองหกห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ เป็น เอ ที เพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้ใช้งานในเมืองนะครับ สามารถออฟโรดหรือวิ่งถนนที่มันขรุขระดินลูกรังเนี่ยได้นิดหน่อย เพราะว่าดอกยางมันเหมาะสำหรับใช้ในเมืองมากกว่านะครับ มาดูฝั่งนี้ เป็นยังไง ตัวนี้ใส่เข้าไปเลยครับ สามศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ พี่พี่ อาร์ ที เช่นเดียวกัน ดอกเบลเลอร์เบล่าเลยฮะ ตัวนี้ลุยได้ทั้งครึ่งๆเลยนะ ถนนดำด้วยถนนขรุขระด้วยนะครับ แล้วเป็น oversize ขนาดใหญ่มาก สามศูนย์ห้า หน้ายางจะกว้างกว่านะครับ สอง สองหกห้า เนี่ยจะแคบลงมานิดหนึ่งเพื่อใช้งานในเมืองนะครับ ตัวนี้ขนาดใส่ซุ้มล้อไปแล้วนะ จะล้นลงมาหน่อยหนึ่งเพราะหน้ายางมันกว้างทำให้รับกับถนนได้ดีมากๆขึ้น แล้วก็ มันสามารถตะกุยในทางที่ขรุขระได้ดีนะครับออฟเซ็ตก็ลบนิดนึงนะครับ ตัวนี้มาลบมา สิบแปด แต่ตัวนี้เป็นออฟเซ็ตบวกนะครับ จะอยู่ประมาณนี้เห็นไหมฮะพอดีเลย คือใช้งานในเมืองหล่อๆนะครับ ถ้าโหลดอีกนิดก็เป็นสุลต่านแล้ว ช่วงล่างเหมือนกันนะครับ เป็น double wishbone ปีกนกอิสระ สอง ชั้นนะครับ โช้คอัพเป็น twin tube ต่างกันกับตัว next gen กระบะนะ กระบะจะเป็น mono Mono เป็นแบบไหน mono เอาง่ายๆคือกึ่งแก๊สกึ่งน้ำมัน แต่ twin เป็นแบบไหน twin คือน้ำมันล้วนนั่นเองกระบอกเท่ากันนะครับ ตัวนี้ใส่ปีกนกปรับองศานะครับ แล้วก็เปลี่ยนโช้คอัพเป็นของ Profender สองจุดศูนย์ sub tank ปรับ แปด ระดับ ปีกนกปรับองศาใส่ทำไม ใส่เพื่อลดอาการการกินหน้ายางลดยกสูงหรือรถที่มันโหลดเตี้ยลงมาเนี่ย ทำให้การกินหน้ายางนะ เวลารถปกตินะครับ ผมกล้องมองนิดนึงรถปกติล้อจะอยู่ประมาณนี้นะ ล้อโดย standard ไม่ได้มุมตั้ง เก้าสิบ องศานะ camber จะลบอยู่นิดนึง ลบอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า แต่พอเราโหลดเตี้ยนะ ดูดีนะครับรถกดลงล้อจะแบบนี้ นะครับ ปีกนกมันจะปีกนกมันจะขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะลดลงอย่างนี้ แต่เราใส่ปีกนกองศาเพื่อดันให้ล้อเนี่ยอยู่ใกล้เคียงมุม เก้าสิบ องศามากที่สุดเพื่อได้รับกับหน้าถนนได้อย่าง เต็มหน้ายางนะครับ ไม่ทำให้เกิดอาการกินนอกกินในนั่นเองทำให้ยางที่เราใช้อยู่ประมาณ สอง ปี อาจจะใช้ได้ปีครึ่งนะครับ หรือปีเดียวเพราะ กินหน้ายางไปข้างหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวมันจะระเบิดนั่นเองนะครับ โอเค ด้านหน้าด้านหลังล้อสเปคเดียวกันไปกันยาวๆเลย ซุ้มล้อ สี่ นิ้วเป็นฟันเฟืองวิกเตอร์เหมือนกัน ครีบระบายความร้อนด้านข้างไม่มีตัวอักษรคำว่าเทอร์โบหรือ bi-turbo แล้ว เพราะว่าเป็น Euro Five นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา คันนี้มี คันนี้ไม่มี เห็นไหมไม่มีตัวกล้องแบบเนี้ย เนี่ย ด้านนี้นะครับ ระบบ Blind Spot Mode แจ้งเตือนการแซงจากด้านข้างในมุมอับตัว Sport Pack นี่ ตัวสปอร์ตธรรมดาไม่มีนะครับ ที่หายไปฟังก์ชันต่างๆนะครับ ไม่มีนะครับ ถัดลงมาอีกก็เป็นอะไร ตัวนี้ มือจับเป็นสีดำเหมือนกัน ตัวนี้ไม่ได้ทำสีนะครับ สีเดิมโรงงานก็เป็นสีดำแล้ว แต่ตัวเนี้ย wrap เทาแลมโบเข้าไปนะครับเขาเรียกว่าตกแต่งสวยงามอย่างที่ลูกค้าต้องการ rack หลังคาของแคลรี่บอยใส่มาให้เพราะลูกค้าผมตัวเนี้ย ลูกค้าผมคนเนี้ยตัวนี้ป่ะ ลูกค้าผมคนเนี้ยเขาอยากได้ไปแคมป์ด้วยนะครับเขาก็ ใส่ rack ตัวนี้ไม่ใส่นะครับ ติดได้นะพี่ๆดูสังเกตตัวนี้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัว Wildtrak นะ มันมีตัวคีบเนี่ย คีบล็อกเนี้ยคีบล็อกหรือกิบล็อกเขาเรียกไงนะเป็นอย่างเงี้ยล็อกได้นะครับ เพราะว่าตัวราวหลังคาของสปอร์ตไม่เหมือนตัว Wildtrak ที่จะมีช่อง ว่างห่างเพื่อสามารถสอดนิ้วไปได้ตัวนี้มันติดหลังคาไปเลยนะ rack ก็ นะครับแคลรี่บอยมาตรฐานเขารู้อยู่แล้วเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะฮะล้อหลังสเปคเดียวกันทุกอย่างนะครับ เป็นต่างกันตรงโช้คอันนี้โช้คเดิม อันนี้โช้ค Profender ช่วงล่างด้านหลังที่ช่วยในการขับขี่คือระบบ Wattlink นะครับ ตัวยึดติดกับเพลาตัวยึด หก จุดนะครับ ที่ช่วยให้ขับขี่สบายแล้วก็เข้าโค้งได้แม่นยำมากขึ้นความนุ่มนวลเนี่ยต่างกันนะ ช่วงล่างมี four link five link multi-link Wattlink เป็นช่วงล่างที่ดีที่สุดนะครับ จัดอยู่ในเอเวอเรสต์ตั้งแต่ตัวเริ่มนะครับ ก็คือช่วงล่างตัวเดียวที่ใส่อยู่ในตัว Raptor ด้วยนะด้านหลังนะครับ แต่เช็คโช้คเนี่ยของ Raptor จะเป็น Fox นั่นเองนะครับ สเกิร์ตท้ายเหมือนกันครับ เหมือนกันเลยนะฮะแต่ ต่างกันที่สีนั่นเองครับ Victor เช่นเดียวกันมีท่อคู่เป็นเลข แปด แบบนี้นะครับเขาเรียกว่า สวยงามนะครับเป็น Infinity นะครับใครที่ดูแบบว่า ฮวงจุ้ย ดูโง่เฮงเหรอฮวงจุ้ยนะไม่รู้เหมือนกันผมไม่ใช่คนจีนด้วยนะครับเป็นเลข แปด ก็คือ Infinity นะครับ สวยงามมาก ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าทั้งคู่นะฮะ เปิดได้ตัวนี้ smoke สีดำด้วยนะไฟท้ายใส่ครอบไฟท้ายเลยตัวนู้นไม่ได้ใส่เป็น Full แอล อี ดี เช่นเดียวกันภายในห้องโดยสารนะครับเจ็ดที่นั่งเบาะแถวที่สาม พับเป็น manual นะใช้มือดึงมือปิดนะแต่ถ้าเป็นตัวท็อปๆจะเป็นไฟฟ้า ห้องโดยสารกว้างเท่ากันตั้งแต่ตัวเริ่มจนถึงตัวท็อป นะฮะเบาะแถวที่สองสามารถเลื่อนไปหน้าถอยหลังได้ปรับได้พับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นั่นเองนะฮะและตัว ฝาท้ายเป็นไฟฟ้ามีระบบป้องกันการหนีบให้ด้วย ปั๊บ นะฮะเด้งกลับทันทีแล้วก็เซตระยะนะครับเมื่อกี้น้องผมส้มจี๊ดรีวิวให้ฟังนะครับความสูงเขาประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเขาปิดไม่หนึ่งร้อยสามสิบป่ะไม่ถึงนะอันนั้นสูงกว่าหลักกิโลนิดเดียวเนาะ นะครับเมื่อกี้ส้มจี๊ดเขารีวิวให้ดูไปของช่องน้องส้มจี๊ดนะตัวนี้มันเซตได้นะในกรณีที่เราเราตัวเตี้ยเราไม่ถึงเนี่ยเราให้เซตให้มันลงมาได้เพื่อที่จะกดได้นะแต่ถ้า สูงแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ set up ตั้งระดับได้นะครับระบบกันหนีบมีให้เปิดได้สามฟังก์ชันเปิดจากด้านในตัวรถตรงใต้คอนโซลใต้พวงมาลัยกดจากรีโมทสองทีมันจะมีตัวตัวที่เปิดฝาท้ายสองทีหรือเปิดจากตรงนี้ตัวนี้เป็น Euro Four แล้วคลิกเซนเซอร์ตัดออกไปครับเราไปเพิ่มตรงอื่นให้แทนนะครับเหมือนกันนะนี่เหมือนกันเลยนะครับ ไปแบบเร็วๆเดี๋ยวมาดูห้องโดยสาร คันไหนดีคันนี้ดีกว่า ปั๊บ เนี่ยครับอุปกรณ์ไม่เยอะอันนั้นใส่ของเยอะนะครับพับได้นอนแบบนี้เลยที่นอนสามฟุตประปูนอนได้เลยครับผ้าห่มผืนแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับไม่ต้องกลัว นะ ได้แบบนี้เลยนะครับแอร์จะอยู่ด้านบนเพดานนะบนเพดานนะครับเพราะว่ามีมาถึงด้านหลังแถวที่สามเลย แอร์เย็นเจี๊ยบผมบอกเลยเย็นเจี๊ยบจริงๆนะฮะ ประตูเป็น keyless นะแบบ immobilizer นะครับกดเพื่อล็อกนะครับล้วงไปเพื่อเปิดนั่นเองนะครับเบาะคู่หน้าสองคันเหมือนกันเป็น เบาะไฟฟ้าทั้งคู่นะครับปรับได้แปดทิศทางพร้อมตัวดันหลังแอร์แบ็กเจ็ดลูกเหมือนกัน Push Start มีมาให้นะครับไฟหน้าเหมือนกันเป็นแบบออโต้ให้เช่นเดียวกันพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันต่างกันที่ปุ่มสั่งการตรงนี้นะครับระบบฟังก์ชันเพราะว่าตัวนี้มี Adaptive Cruise ตัวนู้นไม่มีตัวสปอร์ตธรรมดาจะมีแต่ Cruise Control ปกตินะครับแต่ตัวนี้มี Adaptive Cruise นะครับแล้วก็รักษาระยะห่างเองกดระยะห่างหนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดได้เองด้วย นะแอร์แบ็กเจ็ดลูกมีมาให้เรียบร้อยเกียร์เป็นหัวยาวแบบนี้เลยออโต้หก speed ลากมาที่ตัว M พี่ๆสามารถกด manual ได้นะนี่จะมีบวกลบเห็นไหมฮะ บวกลบเป็นเล่นแบบเป็นเกียร์ manual แต่ถามว่าถนัดไหมไม่ถนัดหรอก ไม่ถนัดหรอกจริงถ้าเป็น paddle shift มาเนี่ยเหมือน Raptor เนี่ยอย่างเฟี้ยวเบรกมือเบรกมือไฟฟ้าครับ Traction Control มีมาให้ครับ Parking Assist เพิ่มขึ้นมา ปีที่ตัวเป็น Euro Four Euro Five นะขอโทษ ที่เพิ่มมาจากตัว Euro Five ก็คือ Auto Start Stop นะครับเวลาเราติดไฟแดงตัวนี้มันจะดับเครื่องให้นะครับแต่แอร์สามารถใช้งานได้ปกติ แต่พอรถออกตัวเครื่องก็จะติดให้ปกติ โหมดการขับขี่มีด้วยกัน สี่ โหมด กดตัวนี้มันจะขึ้นแสดงหน้าจอเลยมา โหมดปกติ Eco Mode นะครับ โหมดลากจูงแล้วก็โหมดถนนลื่นมีให้ด้วยกัน สี่ โหมด ถ้าตัวท็อปมี หก โหมดนะฮะแอร์อิสระซ้ายขวานะครับ ตัว Wireless Charge มีมาให้ Type A Type C หน้าจอคอนโซล กลางตัวนี้ขนาดต่างกันกับตัวสปอร์ตปกตินะ สปอร์ตปกติจะ สิบ นิ้ว ตัวนี้ สิบสอง นิ้วครับรองรับ Android Auto Apple CarPlay ทั้งหลาย หน้าจอเป็นขนาด แปด นิ้วนะครับ เป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ ดูกันแบบเขาเรียกว่าสวยๆ แล้วก็สามารถหรี่แสงได้ด้วยนะ ตัวออปชันไม่ต้องอธิบายแล้วผมอธิบายไปหลายคลิปแล้วในสำหรับตัวสปอร์ตบวกแพ็คนะ โอเค ความต่างที่ผมอธิบายบอกไปแล้วว่าเนี่ยครับเปิดคันเดียวแล้วก็อธิบายไปเลยทีเดียวเนาะเหงื่อแตกเลยอากาศร้อนมากนะครับ ตอนนี้อยู่ช่วงบ่ายๆไม่ได้อธิบายในโรงรีวิว ไม่ได้รีวิวในโรงรีวิวนะครับ ใครชื่นชอบการตกแต่งนะครับ ถูกใจสปอร์ตบวกแพ็กเกจเพิ่มอีก ห้าหมื่นแปดพัน ฟังก์ชันครบเลยสำหรับได้ตัวนี้นะ เหมือนกับได้ตัวท็อประบบความปลอดภัย Adaptive Cruise Control กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบองศา กล้อง Centering หรือกล้อง เอ แดส เบรกไฟฟ้า Electronic Brake Booster หน้าจอคอนโซลกลางที่มีขนาด สิบสอง นิ้ว ตัวนี้เซ็นเซอร์หน้าหลังอย่างเดียว กล้องถอยหลังมีให้ ไม่มี Adaptive ไม่มีอะไรเลยนะครับ หน้าจอด้านในเป็น สิบ นิ้ว เลือกเอาดูว่าเพิ่ม ห้าหมื่นแปดพัน สำหรับผมนะ คุ้ม คุ้มมากๆ ระบบความปลอดภัยที่ให้มาเนี่ย เพราะว่ารถใหญ่ขนาดนี้ไม่มีกล้องรอบคันเนี่ย ผู้หญิงขับอันตรายกะไม่ถูกนะครับ สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์หกห้า ห้าหกห้า สองหกสองเก้า นะครับ อีกที ศูนย์หกห้า ห้าหกห้า สองหกสองเก้า เจมส์กรศูนย์เจ็ด สำหรับช่อง YouTube นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เรามีไฟแนนซ์จัดเซ็นให้ถึงที่บ้านส่งมอบรถให้ถึงที่บ้าน ไม่ว่าอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย เจมส์กรไปส่งให้ถึงบ้าน วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ
When I get dusted, I like to spread the blood like mustard. Trust it.